กลับบ้านเรารักรออยู่
ร่วมกลับบ้านโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ทูเดย์และ ทูไนท์ ตราโดนัท
ทีมงานเราจะละเอียดไปไหนครับคุณผู้ชมเรียกว่าดูกันทุกซอกทุกหลืบทุกมุมจริงๆสำหรับการมาบุกบ้านสาวเป็กกี้ศรีธัญญาแม่ก็อยากรู้มานานแล้วนะครับดูชั้นล่างกันจุใจไปแล้วขอขึ้นไปดูชั้นบนกันบ้างซ่อนใครไว้หรือเปล่า
เฮ้ยพี่ไม่แกะป้ายออกอะถามจริง
อืม
ไม่เคยไม่แกะอะ
เป็นโรคเป็นโรคแบบรองเท้าเหมือนกันเสื้อใส่ไปก่อนไม่แกะอันนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยชั่วกับชั่วกัน
จะได้รู้สึกว่ามันใหม่อยู่ตลอดเวลา ค่ะพี่โอเคตามนั้นเลย
อืม
พี่ตั๊ก
แล้วอาบน้ำอ่ะคือเราถอดชุดออกป่ะ
ก็ไม่ต้องอาบทั้งชุดเลยแล้วก็ไปยืนตากแดดให้ชุดแห้ง นี่แหละนี่แหละที่ทำให้เป๊กทำงานอย่างตากตามทำให้เป๊กเก่งทุกวันนี้
ทำไมวันนั้นอยู่ดีๆถึงตัดสินใจไปตามหาพี่เป๊กคะ
คือตอนนั้นน่ะก็มีกิจการอยู่แล้วก็เราต้องการคนมาช่วยแล้ว
ค่ะ
ไปถึงสุโขทัยแล้วก็ถามหา ประเภทสืบเสาะว่าจน
เคยเห็นคนนี้ไหมอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่อย่างนั้น
เคี่ยวเข็นไหมคะตอนไปอยู่ด้วย
ก็คือผมก็ตอนนี้ผมมีสองคำสำหรับเขาอะ
ค่ะ
ถูกและดี ถูกใจตัวเองอะผมทำถูก
ให้
เบ็ดเขาไปแทนที่จะให้ปลา
อ่าไปตกเอาเองสิ
ใช่ใช่แล้วดีของเขาคือผมดีใจที่เขามาจนถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ภูมิใจในตัวพี่เป็กกี้ไหมคะ
แม้ก็ต้องขอบพระคุณลุงป้อมจริงๆนะครับที่เคี่ยวเข็นให้เด็กสาวธรรมดาธรรมดาในวันนั้นขยันจนประสบความสำเร็จในวันนี้และแม้สาวเป็กกี้เนี่ยจะได้ดิบได้ดีแล้วแต่ลุงป้อมก็ยังไม่ไปไหนครับชุดสวยๆที่สาวเป็กกี้ใช้ใส่โชว์บนเวทีนะทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมมาจากฝีมือลุงป้อมคนนี้แหละครับโอ้โหลุงสุดยอด
ไอชุดไปทำนี่คือมีไฟ
อันนี้ลุงป้อมทำให้ถาคือเดี๋ยวเดี๋ยวถาเป็นคนตัดให้แต่ว่าลุงป้อมเป็นคนไปวางวงจรระบบ
มีไฟค่ะคืนนี้เขาจะไปร้องเพลงเขามีไฟของเขาคือสนุกเลยรับรองจ้างพี่เป๊กไปอ่ะ
งานหิ่งห้อยอัมพวาปะเนี่ย โชว์ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยสีชมพู
โชว์ทุกที่ที่ลูกค้าจ้างไปแล้วงานเยอะนะจ๊ะงานแน่นมาก
เหรอ
งานแน่นมากเดือนหนึ่งว่างไม่เยอะว่างสามสิบวัน
แหมเรียกว่าอำกันเล่น <laughs> จริงๆแล้วสาวเป็กกี้นะมีงานแทบทุกวันเรียกว่าเดือนหนึ่งจะอยู่บ้านแค่วันเดียวนะครับเห็นขยันทำงานหนักแบบนี้โอ้โหกำลังใจมาจากไหนนี่เลยครับผู้ชายคนนี้นี่เอง
ไปเจอทีแรกทำไมถึงปิ๊งผู้หญิงคนนี้
ผมชอบ
เหมือนได้เจอคุณแม่
พาแม่เขาไปอัพหมากไง
เนี่ยพี่ตั๊กก็ จะ
พาแม่เขาไปอัพหมากแบ่งหมากกันกินแล้วก็เต้น
ไม่ได้ไง
อ้าวผมไปรับแม่แล้วก็ไปเจอเขา
อืม
อ่าฮะ
ก็เลยเห็นก็เลยถามแม่ว่าคนนี้ชื่ออะไร
เออเออ
เขาก็บอกว่าชื่อเป็กกี้เราก็ไม่
อืม
เออ
รู้จักหรอกเราก็ไปเลยเป็กกี้
ค่ะ
อืม
ไป search ในตอนนั้น Facebook
อ่าฮะ
Facebook เป็กกี้เป็กก็ไป
อืม
search เจอหน้าเขา
เพื่อจะหาเพื่อจะหาเฟซเพื่อจะ
อืม
Facebook จะได้เข้าไป
หาเฟซบุ๊ก
เออ
คุยได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
เหรอ
ก็เลยทักไปสวัสดีครับผม
inbox ไป
วันนั้นที่ผมมารับแม่
แล้วที่เจอกัน
อืม
ใช่เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าใครเขาก็
ใช่ใคร
อ๋อจำไม่
งงๆ
อ่ะ
ได้
คน
อืม
ใช่ไม่รู้ใช่
แปลกหน้าทักมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 แล้วยัง
อืม
แล้วก็
ไงหลังจากนั้นคุยกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ได้กัน
ทำไมถึงไม่
เฮ้ย
ได้รักกัน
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 ไม่ธรรมดาจริง
เฮ้ยจีบกันมาพักหนึ่งนะก่อนจะเป็นแฟน
เออเออ
เออ
เหมาะเจาะมามาเกิดเพื่อนงานหนึ่งเขาก็หยิบไมค์ขึ้นมาว่าโทษครับผมขอขอผมมีอะไรจะพูดแล้ว
เออพี่
อืม
คนเต็ม
เขาพูดประมาณว่า
แต่วันนั้น
ผม
ขอเป็นแฟนอ่ะ
ใช่ผม มีอะไรจะอยากจะบอกทุกคนว่าผมต้องการจะคบกับผู้หญิงคนนี้นะในในในฐานะที่
อืม
อายุเท่าไหร่วะตอนนั้นเนาะ
ตอนนั้นประมาณยี่ยี่สิบเอ็ดครับ
เขาคิดได้แบบนั้นน่ะ
ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ต่อหน้าคนเยอะมากแล้วก็ด้วยอายุที่ห่างกันเพื่อนเขาก็รู้อยู่
อ่า
เพื่อนบางคนก็แบบห
แล้วว่า
อืมู
ย
อืมอ่ะ
ไม่ไม่ไหวมั้ง
เด็กเกินอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ถูกทุกคนแบบ
ไหมคะ
อ่า
อุ้ยอะไรอ่ะแบบเขาก็ต้องฝ่าฟันเรื่องตรงนี้ของเขาด้วยอ่ะใน
อืม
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 เป๊กเองก็ต้องฝ่าฟันหรือบางทีไปไหนแบบไปทำหน้าแล้วอ๋อวันนี้พาลูกชายมาด้วยเหรอคะอย่าง
อ่า
<laughs>
เงี้ย
อ่า
ก็มีถึงก็ต้องย้ายคลินิกเลยนะทำทรีทเมนต์แบบโกรธหมอ
เคยเคยมีนะ
อ่า
ไม่ถึงชอบผู้หญิงคนเนี้ย
เออ
ผมไม่รู้ที่ผมรักอ่ะก็คือแบบรักไม่ได้รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่หรือว่าต้องมา
อืม
อ่าอ่าอ่า
วัดว่าคนนี้อายุมากกว่าผมหรือว่าอะไร
ค่ะ
อืม
คือเห็นเรารู้สึก
ก็คือเห็นแล้วรู้สึกว่า
อืม
ใช่ <laughs> นี่
โอ๊ ย
อืม
พี่เป๊กพูดมาตั้งแต่ก่อนเข้ามาในบ้านวันนี้แล้วเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เหมือนฟ้าส่งมาให้
อืม
จะไม่พูดอย่างนั้นได้ยังไงคุณรถเมย์ถ้าเป๊กไม่มีเขาถ้าเขาเป็นแฟนที่ไม่ดีนะเป็นแฟนที่พากินพาเที่ยวมั่วยาปาร์ตี้ชีวิตเป๊กจะมีอย่างนี้ไหมคะคือตอนก่อนวงเวียนชีวิตเป๊กก็คือเป็นสาวปาร์ตี้
อ่า
ลันลาไป drink กินไวน์กับเพื่อนไปเที่ยวไปทำทุกอย่าง
อ่าอ่า
พอเขาตกลงเป็นแฟนปุ๊บเป๊กก็พาเขาเข้ามาอยู่ในวงจรอุบาทของเป๊กเป๊กก็ดึงเข้ามาช่วงนั้นเขาก็
อืม
drink ไม่ค่อยเป็นกินอะไรไปหน่อยหน้าก็แดง
อ่า อ่า
อืม
ไอ้เราก็ไม่รู้หรอกไปกินข้าวกันแล้วเขาก็บอกว่าเออทานหมูสิไม่ทานทานกุ้ง
อ่า
อืม
สิไม่ทานเขาเป็นมังสวิรัติ
โอ้กิน
อ๋อ
เขาเป็นมังสวิรัติไม่ใช่ว่ากินเฉพาะวันพระกิน
มังสวิรัติด้วย
อืม
มาทุกวัน
อ่า
เป็นสิบสิบปีของเขาแล้วเป๊กก็ไม่รู้ก็ดื่มอะไรไปหน่อยก็สักพักหนึ่งพอคบกันได้ปีหนึ่งเขาก็ประวารณาตนกับเราว่าถ้าจะเป็นแฟนกัน
อืม
หยุดหยุดหยุดทำตัวอยู่ในวงจรนี้ให้ออกมา
อืม
อืม
จากวงจรนี้ซะวงจรนี้เป็นวงจรที่กินเที่ยวอะไรพวกนี้มันไม่ไปไหนหรอก
อืม
อืม
ไม่สุขภาพแย่ก็จนไม่มีตังค์
อืมเขาดูแลพี่ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ ก็ถาเนี่ยเขาก็ ถือว่าเขาสละตัวเองนะคุณรถเมย์ต้องชื่นชมเขาอย่างนี้นะทิ้งทุกอย่างที่มีอยู่แล้วก็มาทำตรงนี้ด้วยกัน
อืม อืม
ทำทุกอย่างนะคะขับรถรับงานตัดชุดทุกอย่างเคลียร์คิวทำทุกอย่างเลยเป็นผู้ชายบางคนจะมาอยากอยู่ใต้อานัตอะไรของเป๊กล่ะ นี่เขาอยากอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราอยากจะมีเวลาอยู่ด้วยกันจริงๆทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แต่ว่าพี่ตั๊กต้องเข้าใจนะเป๊กกับถากูลทำงานด้วยกันนะเรื่องกระทบกระทั่งมีอยู่แล้วคนทำงานด้วยกันน่ะ
ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าเราผ่านมันมาเราต้องคบกันอย่างใจเย็นนะใจเย็นมากแล้วเราเลือกแล้วที่เราจะทำอย่างเงี้ยเราต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้
ตกลงใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ต้องช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างนะครับและเพื่อยืนยันความหวานของคู่นี้หนุ่มถาก็มีเพลงที่แต่งมาร้องให้กับสาวเป็กกี้ฟังกันแบบสดๆเลยนะครับ
อย่าร้องนะขอร้อง
ห้ามห้าม
เรื่องราวความรักของเรามีฉันและเธอ ลองฟังดูนะเออมันตลกดี เธอชอบมาบ่นว่าเธอเนี่ยดูอ้วนไป แต่ดูยังไงยังไงก็ไม่เห็นจะอ้วนเลย ตื่นมาตอนเช้าเธอชอบไปยืนบนตาชั่ง
ใช่
แล้วเธอก็เห็นตัวเลขก็เสียใจ ไม่มีตรงไหนที่อ้วนเลย มีแต่ความสวยงาม แต่เธอก็ไม่เคยพอใจ ฉันนี่ก็ไม่รู้จะบอกเธอยังไงดี ว่าเธอไม่อ้วนเลย รักนะนะอ้วนเอ่ยไม่เห็นจะมีอะไรที่ดูอ้วนเลย อย่าไปสนคำคนที่เขาว่าเธออ้วนเลยไม่มีตรงไหนเลยที่ดูอ้วนนะอ้วนนะ ใส่กางเกงก็ดูดีไม่เหมือนใคร ไม่มีตรงไหนเลยที่จะไม่สวย รักเธอนะอ้วนเอ๋ยอย่าทรมานตัวเองด้วยการอดข้าวอีกเลย
ช่วงเวลาแห่งความซึ้ง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอาหน้าไปซุกที่ไหนดีเนี่ย
ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ ฟ้ากำหนด
เรียกว่าวันนี้ได้มารู้ชีวิตของพี่เป็กกี้แล้วแบบเป็นกำลังใจมากๆค่ะนอกจากตัวเราเองคุณผู้ชมเองก็คงได้กำลังใจอะไรหลายๆอย่างเอาไปใช้ในชีวิตด้วยนะคะ
ดิ้นจนเป็นแผลถลอก ดีกว่าเป็นสุนัขจนตรอก ใช่ป่ะ
วันนี้ที่ดูรายการมาทั้งหมดตลอดรายการเนี่ยนะคะขอนิยามสามคำอะไรก็ได้คุณผู้ชมจะซึ้ง จะฮา จะอะไรก็ได้เอาแบบสามคำนี่เลยเสื้อของพี่เป็กกี้ศรีธัญญานี่นะคะ สามรางวัล
สามารถเอาไปเช็ดรถก็ได้สะอาดสะอ้าน
ไม่เอาถ้าอยากเช็ดรถสะอาดต้อง Believe Closet
สามคำนะคะคำว่าอะไรก็ได้ฮาก็ได้เศร้าก็ได้ส่งมาที่ Facebook Fanpage รายการกลับบ้านเรารักรออยู่นะคะเราแจกไปเลยอันไหนที่โดนใจ ทีมงานของเราสามรางวัลเราแจกไปให้ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมอิชิตันครับ
แลคตาซอย
ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
แล้วก็มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตด้วยค่ะ
เจอเจอได้ใหม่นะครับผมทุกวันเสาร์นะฮะเวลาเที่ยง สี่สิบห้านาทีนะครับผมกับรายการ
กลับบ้านเรา
รักรออยู่
เนี่ยเป็น welcome drink welcome drink ให้พี่ตั๊กค่ะ
ได้ได้ได้
เป็นน้ำล้างจานลองดื่มเข้าไปเลยค่ะขจัดคราบไขมัน
อะไรฮะ
ขจัดคราบไขมันอย่าเอามือไปจุ่มสุ่มสี่สุ่มห้ามือคุณมีแบคทีเรียหรือเปล่าก็ตรงนี้
อะไร ป้าไงล้างหน้า
ไม่ได้คุณบริบูรณ์คุณจะ
บ้าอะไรไง
คุณแสดงว่าคุณไม่รู้นกมันกินน้ำในนี้แล้วมันก็ขี้ลงไปด้วย
อันนี้จริงพี่
เสริมสร้างพลังงานเออใช่รับพลัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหน้าเปียกเหรอ
หน้าเปียกก็ดิเออเช็ดเลยเช็ดเลยเช็ดเลย
ไม่เอาบริบูรณ์เปียก
เห็นป่ะแล้วรักผมจริงเห็นไหมล่ะเออ เห็นป่ะ
จมูกจมูก
เออ
โพลีพลัสจัดให้